Toyota เปิดรุ่นปรับใหม่ Super Spec ได้ไม่นานนี้เองนะครับผมเลยคิดว่าหลายๆคนน่าจะสนใจแล้วก็เลยเอามาวิเคราะห์กันว่า Vios รุ่นนี้น่าจะเหมาะกับใครนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูกันว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใคร อย่าลืม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง Ring My Bell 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 กับ คาที่ Channel นะครับ จะได้ไม่ติดตามคลิปดีๆ ที่เราจะนำเสนอกันเรื่อยๆนะครับผม เอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่า Vios รุ่น Super Spec เนี่ยน่าจะเหมาะกับใคร แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่ารุ่นที่เพิ่งปรับเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ อยากให้เข้าใจกันก่อนว่าประวัติของรุ่นนี้ในช่วง 2-3 ปีให้หลังมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วมันก็ส่งผลให้มันเกิดรุ่น Super Spec ในทุกวันนี้ คือมันมีการปรับใหญ่ของ Vios ในช่วงปลายปี 2015 ถึงช่วงต้นปี 2016 นะครับ โดยมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากตัวเดิมที่ใช้มาเกินกว่า 20 ปีนะครับ มาเป็นตัวใหม่ที่เป็น Dual VTI ที่ให้อัตราเร่งที่ลื่นไหลขึ้น smooth ขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้นเล็กน้อย แล้วก็เปลี่ยนจากเกียร์ออโต้ 4 สปีดมาเป็นเกียร์ CVT ที่มีล็อกจังหวะ 7 จังหวะนะครับ แต่หลักๆคือเป็น CVT ทำให้ performance ดีขึ้น อัตราสิ้นเปลืองในภาพรวมดีขึ้น นะ แล้วก็มีการเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ ปรับกันโคลงให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเซ็ตช่วงล่างให้ นิ่งแต่นุ่มนะครับ แถมนอกจากนั้นยังมีการปรับ ให้มี ดิสเบรกด้านหลังแล้วนะครับ จากเดิมที่รถในกลุ่ม B segment พวกนี้จะมีแค่ดรัมเบรกด้านหลังเท่านั้น ก็อัปเกรดขึ้นให้ดูมี value มากขึ้น พ่วงกับงานดีไซน์ที่เขาเน้นให้มันดูแพงกว่าเดิมนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราดูว่าไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งในแผงต่างๆ ที่จากเดิมจะเป็นสีดำๆเงินๆทั่วไปก็จะมีการปรับปรุงให้ ดูสวยขึ้นนะครับ หรือว่าในบางรุ่นจะมีการใส่เป็นสี rose gold ให้ดูมีราคาแพงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใส่ตัวหน้าจอกล้องมองหลังเบาะหลังนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งทางการตลาดของมันให้เจาะกลุ่มคนอายุที่สูงขึ้น จากเดิมเนี่ยอาจจะเจาะไปถึงกลุ่มนักศึกษามหาลัย ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นคนอายุ 25 ปีขึ้นไปที่มีรายได้สูงขึ้นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเนี่ยก็เพื่อหลีกทางให้กับตัว Toyota Yaris Ativ นะฮะ ecocar ซีดานตัวแรกของ Toyota มันจะได้ไม่ทับกัน มันจะได้ขายได้ทั้ง2ตัวเนาะ แต่ตั้งแต่เปิดขายตัวปรับปรุงใหม่มาเนี่ยนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันว่า ถึงแม้จะมีการปรับสเปคปรับนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ก็ยังขายไม่ดีเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยแทบจะนับเดือนที่มียอดขายเกินพันคันได้เลย ในขณะที่แต่ก่อนเนี่ย Vios เคยขายได้ถึงเดือนละ 2-3 พันคันเป็นเรื่องปกติมากๆ เลยมีการปรับสเปคของมันออกมาเป็นรุ่น Super Spec เพื่อแก้ลำตรงนี้นะฮะ โดยที่จุดหลักก็คือมีการตัดรุ่นให้เหลือ 3 รุ่นให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวกล้องหน้าซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ตอนนี้น่าจะฮิตกันเยอะเนาะ รถเกือบทุกคันมีติดกันหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหน้าจออัปเกรดให้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่คนสมัยนี้นิยมใช้กันได้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีการปรับรุ่นอะไรต่างๆ เพื่อให้รุ่นตัวขายดีอย่างรุ่นกลางเนี่ยมีราคาที่คุ้มค่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่า โอเค ณ วันนี้ที่มันมีการปรับสเปคนะฮะ ดูจากราคาของมันแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราดูราคาของตลาดรถเล็กแล้วนะครับ จะค้นพบว่าตัว Toyota Vios เนี่ยมีราคาสูงที่สุดในตลาดเนาะนะครับ ก็จะอยู่ในระดับที่สูงกว่า Honda City นิดหน่อยนะฮะ แต่ถึงแม้จะมีราคาสูงสุดนะครับ แต่พอมามองด้านสเปคแล้วกลับพบว่า Vios เนี่ยแพ้เก๋งเล็กตัวอื่น โดยเฉพาะ ecocar หลายๆรุ่น อย่าง Mazda 2 เนี่ยมันก็แพ้ในแง่ของอุปกรณ์ Active Safety นะฮะ แล้วก็ตัว Head Up Display ก็ไม่มีแต่ Mazda 2 มี และแถมตัว Mazda 2 เนี่ยยังมีตัวอุปกรณ์จอกลางเลย ที่มันเรียกของมันว่า MZD Connect ในเกือบทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่น Standard มีลำโพงมากกว่า ในภาพรวมแล้วเนี่ย ในเชิงของสเปคเนี่ย Mazda 2 เกือบจะเยอะกว่า Vios ในเกือบทุกอย่าง พอมาดูที่ตัว Nissan Almera กันบ้างนะครับ ก็ได้เปรียบในเรื่องของ Legroom ด้านหลัง เบาะนั่งด้านหลังที่มีช่องวางขาที่ใหญ่กว่า แล้วก็ราคาที่ถือว่าเทียบกันแล้วก็ห่างกันเป็นแสนนะครับ สุดๆแล้วเนี่ย ดูดิว่าห่างกัน 150,000 บาทต่อรุ่นเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าดูมาที่ Attrage ก็มีการเพิ่งปรับตัวสเปคต่างๆ เพิ่มระบบ Active Safety เข้าไป ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะฮะ ในราคาที่ถูกกว่า Vios เกือบ 200,000 บาทนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือไอ้เจ้านี่ครับ คือ Toyota Yaris Ativ 4 ประตูซีดาน ecocar ของน้องในค่ายมันนี่เองนะฮะ Yaris Ativ เหนือกว่าตัว Vios ในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Airbag ที่มีถึง 7 ลูกนะครับ รุ่นท็อปมีเบาะหนังแถมตัวจอเจออะไรต่างๆ ก็มีคล้าย ๆ กันนะครับ สเปคหลาย ๆ ด้านถือว่าเหนือกว่า Vios ด้วยซ้ำไปนะครับ จะมีต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือตัวเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีที่ Vios มีเหนือกว่ากำลังมากกว่านะฮะ ถึงแม้เทียบสเปคแล้วจะสู้ไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็มีความเหมาะสมในบางจุดเหมือนกันนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่ายังไงนะครับ ผมอยากให้ลองมาดูเทียบกันระหว่าง Vios รุ่น High นะครับ กับ Vios รุ่น Mid นะครับ ซึ่งถ้าดูจากอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกแล้วเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย หลักๆที่มีต่างก็จะเป็นตัวล้อแม็กที่ลดลงมาจาก 16 นิ้วมาเป็น 15 นิ้ว ลูกดูเผินๆและแทบไม่ต่างกันเลยนะครับมีอีกอย่างหนึ่งถ้าจิ้มอีกนิดนึงก็คือไฟตัดหมอกจาก LED จะเป็นไฟตัดหมอกธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรามาเทียบสเปคระหว่างรุ่น Mid กับรุ่น High แล้วเนี่ยนะครับ เทียบกันแล้วเนี่ยต่างกันแค่ล้อแม็ก อุปกรณ์ตกแต่งด้านข้าง ตัด Push Start Smart Entry ออก กล้องบันทึกภาพหน้ารถก็ติดเองก็ได้นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์กันระยะถอยหลังก็ถอเซลเอานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาในราคาที่สูงกว่าถึง 90,000 บาท ทำให้ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วถ้าคนคิดจะซื้อ Vios นะครับ รุ่น Mid เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ และยิ่งเมื่อมาเทียบราคารุ่น Mid กับตัวท็อปของ ecocar รุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาจะเริ่มน่าสนใจแล้ว เริ่มไม่ต่างจาก ecocar รุ่นอื่นมากไปแล้ว แต่จุดสำคัญที่ยังไง ecocar ก็ให้ไม่ได้เลยคือเครื่อง 1,500 ซีซี ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องขับเดินทางไกลบ่อยๆ หรือว่าชีวิตประจำวันต้องขับขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆนะครับ การใช้เครื่อง 1,500 ก็ยังมีความปลอดภัยมีความมั่นใจมากกว่านะครับ หรือกลุ่มคนที่อยากจะขยับมาเล่นรุ่นรถที่เล็กลงนะครับ จากเดิมเคยเล่น C segment หรือ D segment เครื่อง 1,800 2,000 ถ้าจะไม่ให้หงุดหงิดมากการขยับมาลงมาเล่นรถเครื่อง 1,500 ก็ถือว่าเป็น option ที่ไม่เลวนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะซื้อ Vios หรือว่าคนเป็นกลุ่มที่ต้องขับเดินทางไกลบ่อยๆ ขึ้นเขา Vios รุ่น Mid ก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่จุดที่ทำให้ผม concern เนี่ยมีอยู่ 2-3 จุดก็คือ ด้วยความที่ Vios รุ่นนี้นะครับ มันขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วในตอนนี้ยอดน้อยแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งคือในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมีการเลิกขายเจ้าตัวโฉม Vios ตัวนี้แล้วนะครับ หันไปขายตัว Ativ แทนนะครับ เลยทำให้เราไม่รู้ว่าอนาคตของ Vios ที่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ จะยังอยู่ไหม จะมีรุ่นต่อไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมาลุ้นกัน ผมเองก็ไม่รู้เนาะ กับอีกอย่างหนึ่งที่น่าคิดนะครับ ก็คือคู่แข่งตัวฉกาจของมันอย่าง Honda City นะฮะ กำลังจะขยับมาใช้เครื่อง 1000 cc เทอร์โบนะครับ ในระดับแรงม้าประมาณสัก 110 อันนี้เดาๆนะ ประมาณ 110ถึง125 แรงม้าจากที่ได้ยินข้อมูลมานะครับ ทำให้มันจะลงมาอยู่ในตลาด ecocar โดยปริยายแล้ว อาจจะราคาสูง ecocar รุ่นอื่น แต่ผมว่าอาจจะใกล้ น่าจะมีความใกล้เคียงกับ Mazda 2 เปิดตัวปลายปี 2019 พอ City ลงมาอยู่ในตลาดนี้แล้วอะครับ เราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย อนาคตของตลาด B segment เครื่อง 1,500 เนี่ย จะยังมีอยู่ไหมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องน่าคิดนะครับ เอาล่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะฮะ มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วก็อาจจะบอกว่า very good นะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วยังไงกลับมาติดตามคลิปใหม่ ในตอนหน้าไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ แต่พยายามทำออกมาให้ได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย